กลับจุดใต้ใต้เกือบเกือบเพียก็ต้องออกแล้ว
คนจะมาซื้อให้อยู่เนาะ
เดี๋ยวโอ้ยถ้าไม่ห่วงเข้ายืมรถนะ อย่างละ
อยู่กันเลือกตั้ง เราก็ปล่อยพักรุ่น
เขาถือใจแต่ปลาทุเรียนมันสื่อปีอยู่เนาะ
อืม
อ้วนว่าไงแม่ อ้วน
ใส่เป็นของ
ผมเอาแค่ปลูกบ้านนะ
ตัวเองบอกว่านี่พ่อคิดถึง
คิดถึงอ้วนอยู่นะ
ที่ถึงเลยใส่เป็นของ
นะพี่อ้วนมา
มองไม่เห็นเลยกู
อย่ามา
เอาเขาเอาหมูมาย่างแล้วแหละหมูแดง
แซ่บ
แซ่บตลอด
อืม เออ
จนพ่อเบียร์ ฮะ
มือหน้ามือ
หยุดทำมันไหนแล้ว เดี๋ยวมาเท่าไรเขามากินตอนแรกเลย
เขาคุยอยู่ว่าทีนี้เขาเหมือนฉลองเดี๋ยวเขาก็จบเลย เรื่องนี้แหละเรื่องนี้
ต้องก้อย นี่เลย
มีใครบ้างแล้วมีใครบ้างแล้วได้ดูอ่ะ
แล้วได้ที่นอนอ้วน
กินข้าว
เออ มันโทรหาต้นสวัสดิ์แบบนี้
ไม่เอา
พ่อพี่อ้วนอย่างเงี้ย
กินได้นี้ได้
รู้เรื่องว่าไอ้ไอ้ตัวรู้เรื่อง
โอ้
หายไม่รู้เลย คนละอย่างเขา
พูดเรื่องไหนแต่เราเจ้านั่งสกุลแล้วเจ้านั่งสกุลเทศนาหายใจบุญเลย
เปิดอาบน้ำยังเปิด อาบน้ำยัง
เราทีเดียวนั่งสกุลเมียเราอะนั่งสกุลเมียเราดีว่ะ
เนี่ยคนเช็ดตัวไหม เช็ดตัวเอาผ้าชุบน้ำไหม บอกมันมาตะไคร่นะ มันขึ้นเนี่ย มันหายใจบ่ออก ตากับทุบทุบทุบจะมองไงมันมา ก่อนจะถึงหกทุ่มไอ้ตัวน้อยเนาะ
เพราะว่าเวลาไข่คนที่นอนก็พอมัน
เขากับไป
เป้งกับเป้งกับไข่อยู่ก็คืนกัน
เวลามันไอมันก็หาย
แต่ว่าเป้งมันบนนอนห้องมันบนนอนห้องมันหลอกนอนห้องข้างในแต่มันอยากนอนแต่ห้องห้อง ช่วงก่อน เพราะว่าที่สิบก็จะไปไปจับฉลาก
ไปสิแจ้งมากอะไรแจ้งมากอะไรแต่มันพันเดือหาโมงแรก
เออ วันที่สิบไปจับฉลากค่าละหมื่นเขาจัดงาน
เออ แจ้งมากมากก็ได้ตัวหอดใบสองใบสามก็ได้หาโมงแรกเขาก็เลย ท่านบอกว่าสิมาแต่เว้นมาแต่มาหาเสียงซอยแต่วันที่สิบ
มาครับหมูย่าง
ขาย
อาศาส
Pituck จะมาเหรอ
เออ
ฮะ ว่า
จะมาเหรอวันที่สิบ
ว่าสิมาหาเสียงซอยพอแต่วันที่สิบ
อ๋อ
ฮะ
เดี๋ยวดูก่อนดิ ดูดูลูกน้องก่อน
ไอ้พ่อ
จะจะมากับพี่หนึ่ง
ไม่พ่อพ่อจะเดินวันที่ห้าแล้ว วันที่ห้ากับวันที่เก้า
ฮะ
วันที่เก้าจะวิ่งรถ
ผมต้องมาตั้งแต่วันนี้ตีเลยดิทั้งนี้
งั้นพี่ทักก็ต้องมาวันที่สิบ
บอกว่าเขาบอกว่ามันถึงที่จะมา หาเสียงซอยพอ
ไปเลย
เอาพี่หนึ่งมาด้วยนะ
โหถ้าเอาไอ้เรื่องมาหาแน่
มาครับโอ้นี่ ทั้งผู้ชมทั้งสิบแปดคน
ถ้าเอาไอ้เรื่องมาหาไม่จุด
กินมาต่อ
แหมแดดเดียวยาก
เอาเลย
<laughs>
มีแค่
เดี๋ยวขอหย่อน
ปีใหม่
พอแล้ว พอแล้ว
วันนี้ปีใหม่ปีใหม่
จะบ้านมึงเนี่ยน้องเฟิร์ส
ไปกับแกมึงขึ้นเหรอ
เอา เอาเค้กมาให้ยายเปาเนี่ย
เดี๋ยวตาอาบน้ำก่อน
อืม ทำไม
ยัง
เก่ง
เอาหลานไส้ไปกิน
โอ้ย เดี๋ยวแต่ว่ายิงเค้กมันบอกมันยังอยู่เนาะ
โอ้ยเค้กไม่ได้ซื้อก่อนไง
ว่า
ซื้อให้พ่อเป่าซื้อ
นะครับ ไม่อยาก เยี่ยมไม่ได้ไปเนาะ
มาครับหมูย่างหมูย่างไฟลุก
ซื้อให้พ่อพ่อจะเป่าซื้อ
จะเมื่อไรมาหามาหา
เออ
เห็นเห็นเบียร์ขับมอเตอร์ไซค์ไปนะ
เอาซื้อก่อนไง
แต่ขับรถไปนะ
ไอ้ที่ไหน
มีแต่คนหล่อครับนะ
เออถามมากไม่อยู่
เออใจเขาผมจะไปหาเขา
ขับรถมาเนี่ย
เนี่ยมาตัว เดี๋ยวหาทางก่อน
ไป อาบน้ำ
สวัสดีครับ
มันเป็นแดง
ที่จริงมันได้กินกันเลยว่า มันได้เชื่อมบลูทูธนะมันจะเป็นไง
มันอยู่ในไลน์เก่าพ่อ เปิดได้เปิดจากของหนูก็ได้ ก็เปิดจากของตัวเองก็ได้ไม่ใช่เหรอ
นี่ ไม่มาชอบเนี่ยยาก
เราเคยถ่ายถ่ายไว้แต่หมายถึงเข้ามาเข้าเข้าในนี้ก็ดูทีละคนได้ไม่ใช่เหรอ
อืมมันมันย่าง หมูหมู ลองชิมเบิ้ง
แล้วมันเข้ายังไงอ่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวถ้า ถ้ามาเดี๋ยวแม่จะเอาก้นเอาอะไรใส่ตู้เย็นไว้ อันได้กินเนาะไม่ได้ซื้อไว้หนังเนาะ
ฮะ เนี่ย สวัสดีครับ ทักทายครับผม
อันนี้ป่ะ
ขอบคุณครับที่ส่งสติกเกอร์มา
มันมีรหัสด้วยป่ะเนี่ย
ทำสมุนไพร
ไม่รู้ตัวเองเอาไอ้นี่ไว้ยังไง พี่ไม่ดูก็ได้ ไม่ใช่หมายถึงว่ารอบที่แล้วตัวเอง
มา อากาศเย็นๆ ยี่สิบองศาได้ครับตอนนี้
ไม่ต้องมาหา
บางทีร่างกายหิวแล้วก็
แต่หนูยังไม่ได้ลบออก
เป็นไง ฮะ เป็นไรเนี่ย
มันต้องหาลายเก่าแล้ว
โอ้ปวดขวามาสองเงามุกอยู่
ขาดผมใช่ไหม
บอกกับเพื่อไงเพื่อ แต่มาผมมากินพักแต่เราตัว
ได้มา
ของผมก็มีนะเติมปะ เติมมาเติมเนี่ย
อ๋อ อ๋อ
เออเป็นเนาะ
อืมไม้หมดแล้ว สวัสดีครับ ขอบคุณนะครับสำหรับหัวใจ ทักทายครับ ยามค่ำคืน วันที่หนึ่งปีหกเก้า
ผมมือไปเลยเลยเพื่อพี่อาจจะไม่จะไปนั่งเพราะ ไปต่อทอยต่อทอน้ำ ต่อแต่ไหม มา
มันต้องมันต้องลายเก่าหรือเปล่า
ครับจ้า เนี่ย พอทุเรียนก็จะให้เดินใหม่ เดี๋ยวแล้วเนี่ยเดินเดินทอใหม่ ทุเรียนต้องเอา
เขาเปลี่ยนเครื่องนี้เมื่อไหร่วะ
จะบอกว่าน้าดำบอกว่ามามืออื่นขึ้นดินแดง
โอ้ยบอกแล้ว
ยืมคอซอย
บอกแห้งเมื่อไหร่ว่าตะเลิด นก ว่า
โอ้
เจ้าเห็นซื่อๆนะมันบอกอยู่เพราะมันมันเจ้าว่าตะเลิดเนี่ยนะ
มาครับ
เสียมั่งอยากคุยน้ำรู้เสียมั่ง ให้เรา คนนั้นละ
เออ
เขาขาบาดอยู่
เออ
ขาตะเลิดไปแล้ว เพราะมั่งนะแม่
อืม เป็นขายหมดละ
แม่ โอ้โหหัวใจเพียบ สวัสดีครับ ใครมั่งนะ สวัสดีครับคุณวรเชษฐ์
นี่อะไรนั่นน่ะ
เอาไหน YouTube YouTube ครับวันที่หนึ่งวันหยุด
เฟซบุ๊กอ่ะ
ยังมียาวๆครับ
เรามีบางอย่างเลยลูกเด้อ
ครับผมครับ อืม
โอ้ยนึกว่าเป็นไหนว่าเงียบเงียบเลยนึกว่ารับแล้ว
นี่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  เซฟไว้เหรอ
ไม่อย่างนี้เอาข้อข้าวเหนียวหน่อย
ไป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 
ไม่กินอันนี้อร่อย
อืมใช่
สองคนนี้ไม่กิน
เนี่ย
ไปเรียกไปด้วยดิ
ไปไหนไปไหน
มามา
ไปไหน
เนี่ย
เอาพอดีพอดีก่อนเราอยากจะเข้าห้องแล้ว
หืม
ครับ เข้าห้องก่อนนอน
โอ้เพิ่นเพิ่นได้เพิ่นได้มูเพิ่นได้มูกันมา
ไปไหน จะไปไหนล่ะ
ได้เพื่อนได้เพื่อนมา
เวลาเพื่อนนั่นแหละแล้วจะไปไหน ฮะ
มันไปเจอไส้ก้มเลย
บัวบัว
บัว โอ้
เพื่อนน่ะแล้วจะไปไหน
ไปเล่นกับน้องไป ไม่ไปเรามันมืดแล้วดูวันมืดแล้ว มาเล่นนี่แหละ
ไฟมันแรง
ไป
เนี่ย
เออไปหนุ่มเล่นดู มา ไป
ไหนยายจ๋า
นู่นน้องไปแล้วลูก เนี่ยกินกินเนื้อกันไงไงลูกตรงนี้นี่ด้วยไง
มา เนี่ย
คอนเทนต์ไง
ดู
ข้าวไม่สัน
ดูพ่อมาให้
คนไปไหนล่ะ
แล้วเดี๋ยว เอาเสลงไปบ่
ป๊าป๊ากินเหรอ
บอ มีนี่แล้ว
อาบน้ำบ่
วัวแล้วเสลงไปเห็น
อาบน้ำบ่
อาบน้ำ
ครับสวัสดีทักทายกันนะครับ
เพราะว่าจะไปอาบเด้มัน
เมื่อตาอาบแล้วน้ำจะเป็นร้านนกอาบน้ำมันเหรอ
เอาแก้มตัว
เออไปพอดีไปเจอหลาน
ไปตัว
เปียบ
ไปเจอหลานพอดี
โน แล้วตีเลย นี่อะไรเนี่ย
มามา
นี่อะไรเนี่ย ฟิล์ม
ฟิล์มเอาแก้วไป
มานี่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 
น้องเฟรนเทได้ไงเนี่ยให้โอเลี้ยงกินเลยเนี่ยโอเลี้ยงได้กินแน่
โอ้ เอาทุกอย่างเลย
นี่นะอันนี้เนื้อเยอะ นี่หมายนี่กินเอาเขาเนี่ยวะในหมู่นี่
นี่เรามีสองก้อนเออ
ไปไปหาเลี้ยงไปหาเลี้ยงเร็ว
อืม
เอาตัวแบบน้ำเดี๋ยวเราตัวก่อน
ไปด้า
น้ำตกท็อป
แน่แน่แน่ไฟไฟ
เฮ้ย อาบน้
อืมจำเข้าไปเขาเนี่ย
อย่าอาบน้ ำแมน
อืม
อย่าอาบน้
ขอบคุณครับ
ได้เลย
ำโอ้ยอาบน้ำอย่า มามา
อยู่จังหวัดไหนกันบ้าง ถ้าอยู่อยู่ในช่องนี้มันไม่ไอ้นี่ไง
ไม่เอา
มันไม่ไอ้นี่ไงนี่แบบ จะทำอะไรก็ได้อะ YouTube อะ
มันก็จุดไฟจะมือ
นี่อะไรเฟซเหรอ
YouTube
YouTube อ่ะ
YouTube เออ
YouTube มันไม่ละเอียดอ่อนไง
ใช่ YouTube ดีมากยู YouTube เป็นผู้ใจดี
นี่ว่า ถ้า TikTok หนานิดนิดหน่อยๆก็นี่แล้ว
ใช่ครับผม <laughs>
ไม่เอาไม่เอา
สมุทรสงครามครับผมอ๋อผมคนสุพรรณบุรีครับตอนนี้มาเที่ยวอยู่ โคราช มาได้สามสี่วัน
เรียกไฟแช็กฟิล์มไฟแช็ก หาร้านไฟคุณกัน
เอาไปอาบน้ำเนาะตอนพอไปไปเจอร้านไทย
หาร้าน
อ่า
อ๋อต้องมาโผล่จะมาโผล่วัฒนาเนาะ
<laughs> ร้านไทยแล้วอาบน้ำ
ง่วงเลยเนี่ย
ฮะ
ง่วงเลย
ง่วงอีกแล้ว
บอกพักผ่อน
เมื่อแก้วนี้ต้องเก็บแล้วแก้วนี้กินไม่ได้กินขวดเลย เอาแก้วนี้ไปเก็บ
เอ้ยอันนี้มันแก้วเก่งเลยนะ
แก้วนี้กินแล้วง่วงทุกทีเลย ตายเลย
เออตอนเมื่อวานตอนกินขวดนะง่วงอะ
เออ กินขวดยังไม่ง่วงเลยนี่เอาพอไปเอากระป๋องมากินง่วงเว้ย
ไม่ ไม่เราเราเราเปิดเพลงดูดูไม่ใหญ่
อ่าดูแม่ยายนะอาร์ต
เนี่ยแต่ดังกว่านี้ไปกว่านี้ไง
อ่า
ไม่เอาไม่ซองไม่ซอง
น้องเฟนน้องเฟน
เนี่ย เออ
เออนนอาบน้ำแล้วนะ ครับผมทักครับผม
ไม่ซองหน้าไม่ซองหน้า
สวัสดีครับคุณโชกุน
อ่า
ไป เก็บ ไป
หมดเลยเสื้อผ้าเปิดป้าหมดเลย วันนี้
ไม่ไม่สองหน้า
ขอบคุณนะครับที่มารับ
เก็บเลยเก็บเลย
ไม่สองหน้า
ชม ขอบคุณนะครับ
เอา เอา ให้เบิร์ดก่อนก็ได้
Happy Birthday คุณแม่หน่อย
เดี๋ยวแค่อาบน้ำ
นี่โอ้โหขอบคุณครับห้าสิบสี่คนที่เข้ารับชม
แล้ว
ขอบคุณครับขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กันนะครับ สวัสดีครับเข้ามาทักทายกระทืบไลค์ด้วยนะครับ
ไปแจก
ไปยังพออยู่
นี่ไงเอาเนี่ยเอาให้ไปฉัน พอดีวันนี้มางานวันเกิดแม่ยายเพื่อนพอดี
มาใส่มันเกิน
อยู่ยาวมาตั้งแต่ปีใหม่
พูดซะแบบว่า
เป็นแขกรับเชิญครับ
อุตส่าห์มาจากสวนแตงมาจากสุพรรณหมดเลย
อ่า มาจากสุพรรณเนี่ย
งานเกิดเกิดไม่ยายอ่ะ
งานวันเกิดแม่ยายเพื่อน
นี่แหละนี่แหละ
<laughs>
มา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 โอ้ยมาเจมามามาเปิด
แม่ต้องรีบเป้าเนี่ยลูกเฮ้ยเขาว่าเมาอีกแล้วนะเขาก็จะนอนแล้ว
เออตอนนี้แหละแม่ก็จะเข้าเหมือนกันเลยมาเปิดเปิดมาเร็วเร็ว
<laughs>
นี่น้องเฟิร์นไปเป่าพร้อมยายเลย
มาเป่าน้องกันเถอะ
แม่
เปิดมา
มาเปิด
สองคน
แม่แม่เข้าเร็วก็ดีเหมือนกันถ้าแม่เข้า
มาเปิดเป่า
มีสองก้อน
ช้ากว่านี้อาร์ตนอนก่อนไง
อ๋อ
น้อง
ไหน
แม่เข้าเช้า
เฟิร์นเป่าไปรอบเดียวเลย
มาเป่าน้องกัน
มา
เปิดอยู่เล่นก่อนครับ
พอที่นี่ดีครับอยู่ แบบพี่แบบน้องดิคืนเครงที่นี่
ตอนนี้นอนกับใครวะนี่ เบิร์ด
พุทธพร
ไม่ส่องไม่ส่องตา
อะไรบ้างบ้านเกิดที
เอ๋เธอมีตังค์เธอไปกินเธอไปกินซุกี้เหรอ
อะไรเลย มึงบอกวันเกิดแม่มึงอย่าขอแต่เงินตอนเดียวโทรหา
น้องเฟิร์นจะเอาไหน มันเสียบไม่ได้ดิ เค้กมัน
แค่ แค่พอขยับไปก็เบิร์ดเป็นพันอ่ะ
มันเกิดแม่
อะไรนะ
ทั้งนี้ก็
นี่จะขอแต่ตังค์นะ
อะไรมา โชคลาภเข้ามา
ตัวเงินตัวทอง
ทางบ้านเลิกก็โทรมาหาโทรมาหาพี่ใหญ่ เออ
ตัวเงินตัวทองเนาะ
ไหน
เอา
น้องเฟิร์นเอา
ผมอยากมันภาพรวมทั้งหมดไง
อ้าว
น้องเฟิร์นเอาไหนน้องเฟิร์นเอานี้อ่ะน้องเฟิร์นเอานี้
อ้าวมาร่วม Happy Birthday กันครับ
เจนเจนเจนมา
ไปไปไปลองเพลงไป
น้องเฟน
อ้าว
เจนมามาเร็ว birthday เร็ว
มานี่มานี่
มาดิมา
สวัสดีครับ
เฟน
มาเร็ว
มันบ่เห็นเค้ก
ตรงรีตรงรีไฟจังไง
อ้าวมา
โอ้มีดีไฟหัว
มาแมนไฟของ
เดี๋ยวไปเอาเอาไฟฉายออกดิ
มาเลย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 มา
อ้าว
birthday ที่ละเชน birthday
มาแล้ว
มาเร็ว
ที่ละ
มาเลยมา
เปิดจุดเลย
เอาไปหาเอื่อยตัว ไปลงมาไป ไปไปหาเอื่อย
Birthday to you Happy birthday to you
เอาร้องเพลงก่อน
Happy birthday Happy
Happy birthday แล้วเฟน
เอาน้องเฟนน้องน้องเฟนนี้ลูกเอานี้ให้ยาย
birthday Happy birthday to
อย่าเพิ่ง
มา
you
ตบมือ ตบมือ
เอานี้ไอ้นี้ต้องเสริมด้วยแล้วถ้าถ้าถ้าเงี้ยเพลงนี้ขึ้นแล้ว
เออไอ้เบิร์ดเออ
ของแม่
ของยาย
เอาทางหลังยายดิล่ะ
เอาเฟิร์สเกิดวันวันนี้เหรอ
ไปกันวันที่ห้า
อ๋อเอาวันเกิดทีเดียวพร้อม อ่ามันร่วม birthday นะครับ
เป่าไหม เฟนมาเป่าเลย เออ
อย่าเพิ่งจับนะอย่าเพิ่งเป่าจะเป่าแล้ว นี่น้องเป็นเป่าอันนี้
เออเดี๋ยวว่า เออ
อ่า
จ้องจ้องจะเป่าอย่างเดียวด้วยนะ
เออ เออเออ
เอายืนคืนเด้อเจ้าของมันเกิดอ่ะ
เดี๋ยวค่อยเป่า เอาเอาสิบ่
อ่านี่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 อ่า
ในสดในสดเด้อเหรอ
คักบอคักบอ ม้วนแล้ว
บ่บ่บ่เกินร้อยดอกเก้าสิบก็พอแล้วล่ะ
อ๋อ <laughs> นี่เจ้าของวันเกิดนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเป่า
ร่วม birthday คุณแม่ได้นะครับ
เดี๋ยว เอา
เอาเอาจนถึงตีหนึ่งเลยเด้อ
โอเค
ไม่ได้เป่าจักเที่ยสิว่าไม่ได้เป่าดอก
รอเพลง เอ้ยเอ้ย อ้าว
โอ้ยบ่ถ่ายคลิปไปเว้ยตอนนี้เว้ย
เอาเต้นหน่อยเต้นหน่อย เอาเต้นเต้นหน่อยดิ เดี๋ยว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  เอ
เอ๊
เอายายเป่า
เอาเป่า
โอ้ยายอธิษฐานกันนะเว้ย
อาอธิษฐานเอา เป่ามันหาลานหาเป่า
มึงต้องเปิดเพลงที่มันไม่ค่อยจบอย่างเงี้ยเดี๋ยวกูโดนลิขสิทธิ์อีก เออ
มาเปิด
อ่าเป่า เอาเฟรนเป่าให้ยายหน่อยเอาเฟรนเป่า
เอาให้เป่าเอาให้เป่า ให้เป่าแล้วเอาเป่าเลย
เอาให้เป่าแล้ว เออเฟรนไม่เป่าให้ยายดิ
เอาไม่เป่าเลยลูกเราไปเป่าเลย
เออ
เป่าไหม เป่าไหม
อ่านี่เอาไปแบ่งกันไป
เตรียมสอนแล้ว
เอา เอาเทียนออก
อ่าไป
ไปสองไปสองคนเอาไปแบ่งกัน
เพิ่นอธิษฐานยังเพิ่นอธิษฐานยัง ไปแบ่งกัน
เอาไป
สองคน
แต่พอพิมพ์พอพิมพ์แบ่งให้
แบ่งยังไงไปเอาแบ่งด้วย แป๊บนึงแป๊บนึงเอาไปจานแดงบอก
แม่บอกว่าไม่อยาก
เอาจานกระป๋องมา
แหม่เธอ
น้องเพชรจะกินเหรอ
ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ให้มีผู้ติดตามเยอะๆเช่นกันครับผม
โอ้พุทธ ร้านชายเจ้า
ไป
พุทธเดเพื่อนนะ
เอาเอวเอาเอวมาหน่อยสิ
เออ
อ่า
โอ้
น้องเพชรเอาน้องเพชรมาเต้นกับยายเร็ว
เอาไปแล้วผีโอ้ยสุดยอดเลยวะ
จ้าจ้าเออ เอามาเต้นกับยายเร็ว
เปี้ยนมันจะกินบอกเปี้ยนจะกินอยู่บอก
ใครจะพูดอ่ะ ไอ้นั่งมาได้นั่ง เดี๋ยวเขายังมวนอยู่เขายังสนุกอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวไปแต่คนไม่แค่นั้นละนี่ไม่ต้องไป เอาปลาไปนี่เอามาน้องเพชรอยู่นี่น้องเพชรอยู่นี่เอา
ขวามา
แต่มาพูดมันไปไหนพูด
นี่นี่อยู่นี่
มันพูดมันไป
นี่เด้มันอยู่นี่เด้
มันบ่ได้คุยบ่เนี่ย
มันต้องห่วงอยู่นี่มีอยู่แล้วงานน่ะ
บ่ ก็
มันไปกินซุกี้
เอามันเกิดมา
นี่ครับ
แต่ต้องเป่าป้ามันซื้อมาหลายคนเนาะ เออมันซื้อมาเป่าดอกมันมาเป็นมันเกิดเนาะมันเกิดมันที่หนึ่งเนาะ เอามันไม่มีเราเป็นหนึ่งตัว
เอา เอาของน้องเฟิร์สเอาไปไว้
คิดแล้ว
เฟิร์สเฟิร์สกลับบ้านไม่เป่าแล้วนะเป่าแล้ว
แล้วบอกว่า
ไป
เฟิร์ส เป่าแล้วไงเป่าพร้อมยายแล้ววันที่ห้าไม่เป่าแล้วนะ
อ่า วันที่ห้าหมดแล้ว
เออเป่าแล้วพร้อมยายแล้ว
หมด หมดโควต้าแล้ว
อ้าวมันจะไปพวกเราไง
เอาไปตาย
บอกได้ว่าจะไปที่บ้านมันบอก
เอาไปตายไปเลยจะไปตายไปเลยเอาไปไม่เอาฟังไม่เอาเอาไปตั้งตาย
เออ เออ แล้วก็พาหมูไปเหรอเนาะ
อ้าวไฟอะไรวะไฟอะไรวะ
โคตรใจเนาะ
อร่อยนะ
อะไร
ตู้เย็น
เค้กอ่ะ
ชาเขียว
บ่
เออ
เค้กคริสต์มาส
เออ เอาไปกินเอาหมูพวกนะ
บีบใส่ตัว บีบใส่ตัว
มันก็ต้องควบคุมตัวคนบ่
ไป
สวัสดีครับสวัสดีนะครับ
พอ เค้ก ก่อนนี้
อ๋อ มันเป็นเรื่องก่อน บอกไหมว่าจะไปหลุมบ่
ครับขอบคุณนะครับ
เรียกนี้
โอเลี้ยงไม่เอาเดี๋ยวเลี้ยงค่อยกิน
นี้ โอ้ย โอ้ย เออเดี๋ยวกินนะกินนะ
ครับผมสวัสดีนะคร
โอเลี้ยงมานี่โอเลี้ยงโอเลี้ยงมานี่
ับขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ
อ่าโอ้ยเยอะนะ
เดี๋ยวไม่กิน
ตัว